ลมเย็น <chuckles>
แต่มันจะมืดๆหน่อยอะ
อืม
หันมาทางนี้
<chuckles>
หนึ่งสอง
ได้นั่งรถด้วยโป๋
ใกล้ๆรั้วเลย
ตรงโน้นคืออะไรไฟนู่นน่ะ
ไหนเขาสามมุกใช่ครับ
ใช่เกาะ อ๋อเหรอ
มันมีจุดชมวิวอยู่เขาสามมุก
เขาสามมุก
เหมือนภูเก็ตนะครับเหมือนภูเก็ตเลย
อืม
ไม่เปลี่ยวมีไฟตลอดทางครับไม่เปลี่ยว
อืม
อ๋อทางขึ้นเขาสามมุก
ใช่ครับ นี่ของเราก็จะเป็นแบบนี้
อืม
เมื่อก่อนก็เข้ามาได้เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้แล้ว
อ่า เขาปิดกี่ทุ่มคะเนี่ย
ปิด
ตรงเนี้ย
3 ทุ่มก็ต้องออกหมดแล้ว
โอ้ยเด็กน้อยเล่น
อืม
<laughs>
<chuckles>
เหยียบเลยครับเหยียบเลย
หอ หอนาฬิกา วนรอบหอนาฬิกา
โอ้มีความสุขเหลือเกิน
อืม เด็กสักที่จะไม่กลัว